สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เบ้ายกอยู่สี่สวนผักบ้านตำแยครับ ผมเห็นผักเพิ่นงามงามครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาสัมภาษณ์กับเจ้าของสวนมันครับว่าเพิ่นปลูกหยังแน่ครับ เพื่อให้พี่น้องครับได้เป็นความรู้ครับ เพื่ออยากเฮ็ดครับ ตามเบ้ายกได้เลยครับ แม่สวัสดีครับผม ไอ้สวนเฮานี่เขาเอิ้นสวนหยังนอนี่เนาะ
สวนซำมะปี
สวนซัมเมอร์ปีบ่ครับไอ้ที่ว่าสวนซัมเมอร์ปีนี่แสดงว่าปลูกหลายแนวมั้ครับ
ค่ะ ปลูกหลายแนว มีซุแนว
อันเฮาปลูกทุกปีบ่ปลูกจังสิ
ปลูกทุกปีค่ะ
ปลูกทุกปีบ่
ค่ะ
โอ้
<laughs>
มีหยังแน่ที่ปลูกครับ
ผักตั้งส่าย ผักคะน้า ผักชีหอม ดอกไม้
ดอกไม้กระปลูก
แม่น มีหมด บักนาวมีข่ามี
อืม
ผักบุ้งมี
อันนี้พื้นที่จักไรครับเขาเขาเห็นนี่จักงานเขาปลูกอยู่นี่
เก้า เก้าสิบเก้าบ่ถึงงาน
บ่ถึงงานก็ตีไปงานหนึ่งเนาะเหลือนิดหน่อย
งานหนึ่งอะเหลือนิดหน่อย
เออ
เหลืออีก
อื
ตารางวาหนึ่งบ่
ม เป็นยังไงว่าปลูกผักนี่มันดีบ่
เก้าสิบเก้า ดีอยู่
เขาปลูกขายคือปลูกกินครับแม่ครับ
ปลูกหมุนเวียน
ปลูกหมุนเวียน
ปลูกกินเอง
ครับ
เหลือจากกินก็จั่งขาย
อ๋อแสดงว่าได้ขายอยู่ตัวนี้
แม่น
ปลูกปลูกซ้ำนี่แต่ว่าปลูกสูแนวก็ได้ขาย
แม่นเหลือกินก็ขาย
โอ้ อืมแสดงว่าผักที่เขาปลูกนี่ปลูกง่ายทุกอันมันบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
จั่งบ่ได้ฉีดยา
บ่อันอันนี้บ่ได้ฉีดยาเลยบ่นี่
บ่ บ่ค่อยได้ฉีด ส่วนน้อย
เอ่อคือฉีดอยู่แต่ว่าโดนๆกับ
โดนโดน
ตอนเริ่มต้นจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นใส่ขี้ไก่ ส่วนหลายขี้ไก่
อ๋อ ส่วนมากปุ๋ยขี้ไก่
แม่น
ครับ
ฉีดหลายเจ้าของก็กินเอง
เฮาเฮ็ดตลอดปีบ่มีช่วงใดเฮาเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
มันก็ตลอดปี มันก็เหลือ เหลือก็อย่างหนึ่งสองอย่าง
อื
จั่งหั้นน่ะ เหลืออย่างหนึ่งสองอย่าง
ม
แต่ที่แน่แน่บักนาวมันเป็นหมดปีพู้น ไปถ่ายเบิ่งพู้นหน่วยบักนาว
แล้วการให้น้ำให้ปุ๋ยเด้อครับจั่งใดเฮาเฮาให้เริ่มตอนใดน้ำ
ให้น้ำ เช้า เช้าแลงพู้นแหล้วห่าลางมื้อ
เอา
คันมันหน้าแล้งก็เช้าแลง
ของเฮาน้ำธรรมชาติหรือน้ำใดน้ำประปาจั่งใด
ซัมเมอร์
ซัมเมอร์เออซัมเมอร์น้ำใดเนาะ
แม่น แม่น
โอ้แสดงว่าเฮามีน้ำนี่คันมีน้ำมีที่นิดหน่อยเฮาก็สามารถปลูกพงปลูกผักปลูกหญ้าได้
แม่น เป็นเงินได้คือกันนี่ล่ะ
เออ อืมเหลือกินก็ขาย
เหลือกินก็ขาย
แบ่งพี่แบ่งน้องไป
แม่น
แบกปลูกสู่แนวไป
ให้พี่น้องกินหลายหลายซะก่อน เจ้าของจั่งขาย
จังขายให้พี่น้องกินก่อน
<laughs>
พี่น้องกินเหลือจังขายโอ้ใจดีใจบุญนะ
แม่น <laughs>
โอ้ไอ้คือเห็นโหระพาอยู่มีโหระพาอยู่วะ
โหระพาก็มี
โอ้มีสูแนว
พู้นโหระพาอยู่ทางใน
อื
ผักพายก็มี
ม ผักไผ่ก็มี
ผักชีน้ำก็มี
มีสูแนวโอ้
ผักลืมผัวเขาเอิ้น
ผักลืมผัวบ่
<laughs>
<laughs>
ทางหน้าดอกอันศอกอันซันก็มี
อ๋อครับ
กฐิน ตำนิล บักขามส้มก็มีพู้น ดอกแค ครบ
ไอ้เขาปลูกแบบนี้ เขาเขามันดีครับปลูกแบบนี้
ดีดีเจ้าของก็ได้กินเอง
ดีครับ เดี๋ยวเขาก็ได้กินเอง
มันจะก็จั่งบ่ได้ไปซื้อเขาซื้อเขาก็คือว่าเขาเร่งหว่านเร่งยานำ
นะครับ อ่า อ๋อครับครับอันนี้เจ้าของอยากกินกับเจ้าของใช้กินเองกับว่าค่อยอยากมาไหน
มันก็ดี
แม่นบ่ครับ
กินตลอดได้เจ้าของ เพราะว่าเจ้าของมักผัก
เจ้าของก็กินตลอด อ่าครับโอ้ยมากินผักก็เลยปลูกผักไปเลย
พ่อบ้าน พ่อบ้านมักผัก
อ๋อครับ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 ขอบคุณหลายครับผม
<chuckles> ครับผม